สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beeyond Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนใส่ปุ่ม Subscribe ที่หน้าจอแบบที่เห็นอยู่นี่นะครับ ปุ่ม Subscribe ตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่มลายน้ำนะครับ เราสามารถที่จะกด Sub ตรงที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกดได้ในมือถือนะ มันสามารถที่จะกดได้ในคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำไว้เถอะนะ เพราะบางทีคนเขาดูช่องเราทางคอมพิวเตอร์นะครับ เขาก็สามารถที่จะกด sub เราได้ตรงนี้ได้อย่างสะดวกนะฮะโอเคครับ เราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลย ทำได้ง่ายๆในมือถือเช่นเคยครับ โอเค พอเปิดมือถือขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ก็ให้เราพิมพ์คำว่า youtube dot com อ่ะ youtube dot com แบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าจอ YouTube อันนี้เป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการมาเลือกที่ตรงนี้ครับ จุดสามจุดด้านขวาบน อ่า แล้วก็เลือกลงมาข้างล่างนะครับ เลือกตรงนี้ฮะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นมุมมองที่เหมือนกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับ จะได้เห็นชัดเจนขึ้นเนาะ โอเค เป็นแนวนอนแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปเลือกตรงนี้ครับ รูปโปรไฟล์เราด้านขวาบนนะฮะ กดปุ๊บ แล้วเราก็เลือกที่ช่องของคุณนะฮะ อ่า มันก็จะเข้ามาในหลังบ้านเรานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรงปรับแต่งช่องตรงนี้นะครับ กดเข้าไป อ่า มันก็จะเข้ามาในหน้าของการปรับแต่งช่องนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรงแท็บของการแสดงแบรนด์นะฮะ กดเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ตรงล่างสุดเลยเห็นไหมฮะ ลายน้ำของวิดีโอตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่อัปโหลดตรงตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ อ่า มันก็จะเข้ามาในคลังรูปภาพในมือถือเรานะครับ ให้เราเลือกรูปปุ่ม Subscribe ที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมเตรียมไว้อยู่ตรงนี้นะ อ่า ผมกดเข้าไปเลย อ่า แล้วก็มาเลือกทางด้านขวาบนว่าเสร็จสิ้น อ่า มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ เราก็มาตรงนี้นะครับ ปุ่มล่างขวาเนี่ยฮะ ที่คำว่าเสร็จ กดปุ๊บ โอเค เรียบร้อย สังเกตด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะขึ้นปุ่ม Subscribe ที่เราใส่ไปนะ ไอ้ปุ่ม Subscribe ตรงนี้นะครับ ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ในใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะฮะ ก็มาทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ ก็ใช้ได้เลยไม่ต้องไปหารูปใหม่นะฮะ โอเคครับ จากนี้นะมันก็จะมีการปรับแต่งอะไรนิดนึงนะ อ่า ตรงด้านข้างที่หัวข้อเวลาที่แสดงเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกสามตัวนะฮะ ว่าจะให้ปุ่ม sub ตรงเนี้ยมันขึ้นตอนท้ายวิดีโอ หรือว่ากดกำหนดเวลาเริ่มต้น เราสามารถกำหนดเวลาได้ หรือว่าตลอดทั้งวิดีโอ คือเริ่มต้นมาเนี่ยมันก็จะมีปุ่มนี้ตลอดทั้งวิดีโอเลยนะฮะ ซึ่งตอนเนี้ยผมลองดูแล้วนะครับว่าให้มันขึ้นตอนท้ายวิดีโอเนี่ย เออบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> ตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำให้อันที่สองหรือสามนะ ตอนนี้ผมใช้เป็นแบบที่สองอยู่นะครับกำหนดเวลานะ เพราะว่าช่วงต้นน่ะเราอาจจะมี intro หรือมีพูดอะไรก่อนที่จะเข้าเรื่องใช่ไหมฮะ ผมก็จะเลือกเป็นใส่ไว้สักหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าผมใส่ไปนาทีที่หนึ่ง หนึ่ง ห้าวิก็ได้นะฮะ แบบนี้ก็ได้เนาะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะ ให้เรามากดเผยแพร่ตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็เหมือนเป็นการเซฟนะ กดเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมีปุ่มลายน้ำกด Subscribe ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนใครอยากจะเลือกเป็นตลอดทั้งวิดีโอก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะครับ ว่าเอ๊ะไอ้ปุ่มเนี้ยมันขึ้นจริงไหมนะฮะ โอเค เราลองไปดูกันเลยนะครับอ่าอันนี้ผมเปิดแอป YouTube ขึ้นมาแล้วนะ เราก็เข้าไปที่ช่องของเรานะครับอ่ากดตรงด้านขวาบนเนาะ อ่าแล้วก็เลือกที่ช่องของคุณ อ่าเอาคลิปป้ากวยนี้ก็ได้เนาะอ่ากดเข้าไปดูเลย เราตั้งค่าไว้ในนาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนาะ เดี๋ยวเราผมจะเลื่อนไปตรงนั้นเลยนะครับ อ่า นาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วยังไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ <laughs> คือเราต้องรอให้ระบบมันอัปเดตนิดนึงนะครับ อาจจะ สิบ นาทีหรือว่า สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทาง YouTube เขาเนาะ แต่ไม่ต้องตกใจถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลองไปดูในคอมพิวเตอร์แล้วกันนะ คอมพิวเตอร์น่าจะอัปเดตกว่านะครับ โอเคครับ มาดูในคอมพิวเตอร์กันนะฮะ เอาคลิปเดิมแล้วกันเนาะ คลิปป้ากวยอันนี้นะครับ ผมกด play ไปแล้วก็ผมขยายหน้าจอ อ่ะนาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ อ่าดูตั้งแต่นาทีที่หนึ่งแล้วกัน อ่าโอเค ดูซิว่าขึ้นไหม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านของพี่เจี๊ยบนะฮะ เราอยู่ในซอย
อ่ะมาแล้วเห็นไหม
ข้างๆ เออข้างๆจี
เห็นไหมฮะตรงนี้ปุ๊บอาจจะปุ่มเล็กๆนิดนึงนะ
เอ็ม เค ธรรมกานะฮะ ครับ เฮ้ยจี เอ็ม เค ตอนไหนเฮ้ย
ก็ประมาณนี้ครับ สมมุติว่าเนี่ย
ผิดทุกคลิปเลย
เราอ่ะเดี๋ยวผม stop กัน
จริงร้านเนี้ย
อ่าสมมุติว่าผมดูในคอมเนี่ยนะฮะ แล้วผมอยากจะกด sub นะ ผมกดเข้าไปตรงนี้ได้เลย เอาเมาส์เลื่อนมาตรงนี้เห็นไหมฮะ ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีปุ่มติดตามตรงนี้ อ่า เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ดูในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค โอเค ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ทำไว้ครั้งเดียวนะฮะสำหรับคนที่ดูในคอมพิวเตอร์จะได้กด sub ช่องเราได้ง่ายๆนะ แล้วก็ไอ้รูปปุ่ม sub ตรงนี้ผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้มันเป็นรูปแบบที่เขากำหนดเรียบร้อย แล้วก็ผมใส่เป็นลิงก์ดาวน์โหลดไว้อยู่ใต้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วทำตามขั้นตอนก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรอีกนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะฮะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้นำมาเสิร์ฟกันให้เป็นประจำแน่นอนนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ